ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เคียงใจปฏิพัทธ์ ตอนที่ห้าสิบสอง ตอน ข้าเต็มใจ พิษจากเกี๊ยวห่อเหรียญช่วยสลายคณะเฝ้าปีได้อย่างดี หลังจากปล่อยให้บ่าวไพร่มาเก็บถ้วยชาม พวกเขาทั้งสี่ก็นั่งดื่มสุราชมแสงดาว คลอเคล้าเสียงทะเลาะเบาะแว้งของอีเหิงเย่กับนายน้อยจิน เถียงไปดื่มไปจนไหสุรากองสุม ไปเพ่ยฟางที่เกรงว่าพี่สะใภ้จะเมาไม้เกินไป จึงสั่งให้บ่าวไพร่ไปชงชาเข้มเข้มมา ตั้งใจว่าจะเอาไว้ให้คนดื่มก่อนนอน ท่านจินเสียงนุ่มเรียกไว้ได้ทันก่อนที่อีกฝ่ายจะเดินเข้าห้อง แม่นางไป เอ้ย เพ่ยฟาง เอ้ย ฟางเอ๋อคนเริ่มเมาเปลี่ยนคำเรียกคำแล้วคำเล่ากำลังจะเข้านอนหรือ ข้าจะเอาชามาให้ท่านพอดี ดื่มชาขมๆจะช่วยให้สางเมา รบกวนแม่นางแล้ว จวงอี้หลินลูบท้ายทอยเกอร์มองคนตรงหน้ารับป้านชามาวางไว้บนโต๊ะข้างประตู สตรีที่ดีงามควรปรนนิบัติผู้อื่นเช่นนี้ ใช่หรือไม่ ดูแล้วตัวนางช่างห่างไกลเสียเหลือเกิน ท่านจะนอนแล้วหรือยังเจ้าคะ ข้านึกว่าจะอยู่เฝ้าปีเสียอีก ก็ยังไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ โดยมากข้ามักใช้เวลาช่วงนี้อ่านนิยาย เอ้ย อ่านบัญชีของร้าน แล้วชานั่นของผู้ใด อ๋อ ไปเพ่ยฟางยิ้มอย่างมีเลสไนของเกอเกอ แล้วยังเหลือป้านชาของท่านหมอเทวดาอีก ข้าว่าจะถือไปให้เกอเกอก่อน แล้วค่อยย้อนกลับไปเอา เหตุใดไม่ให้บ่าวไพร่พวกนั้น อีกฝ่ายคลี่ยิ้ม ยังได้ยินเสียงร้องรำ ดังไม่ขาดสาย ข้าไม่อยากจะไปรบกวนเวลาสนุกของพวกเขา สิ่งใดทำเองได้ก็ทำเองดีกว่า อืม จวงอี้หลินพยักหน้าเข้าใจ เช่นนั้นข้าถือไปให้ตาเกอ ท่านก็จะได้ไม่เสียเวลาเดินวกไปวนมา ดียิ่ง ดวงตากลมโตเป็นประกายสมใจ ขอบคุณท่าน เอ่ยจบก็หันหลังกลับ ไม่มีบ่ายเบี่ยงสักนิด ทำเอาคนที่เผลอตัว อาสาเริ่มรู้สึกว่าถูกหลอก ไม่หรอกมั้ง จวงอี้หลินยิ้มเจือนเจือน ขณะถือป้านชา เดินไปทางห้องที่อยู่ไม่ไกล เพียงเคาะสองครั้ง อีกฝ่ายก็เอ่ยปากอนุญาต โดยไม่เอ่ยถามสักคำ ห้องของเขา มีขนาดเท่าๆกับห้องของนาง ตรงกลางมีโต๊ะตัวใหญ่ที่เต็มไปด้วยเอกสารต่างๆ ตั้งเรียงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย หาได้สุมกันรกๆ เหมือนกองสมุดบัญชีของนางไม่ อีกฝ่ายยังก้มหน้าก้มตาเขียนเอกสาร ข้าเออ ไป๋เพ่ยจวินละสายตาจากงานตรงหน้า พลางเลิกคิ้วถาม กิริยาท่าทางปกติ แต่กลับทำให้ใจคนมองเต้นผิดจังหวะ นางไม่ควรเข้าห้องนอนของเขาเวลานี้จริงๆ จวงอี้หลินยกป้านชาเข้ามาพลางยิ้มเพล บังเอิญเจอแม่นางไป เลยอาสา อา ไม่สิ ข้าหมายถึงแม่นางไปยังมีเรื่องต้องปรึกษากับอีเหิงเย่ ข้าเห็นว่าห้องของท่านอยู่ไม่ไกล นั่นแหละ ข้าวางไว้ตรงนี้นะ เมา ต้องเป็นเพราะนางเมาแน่ๆ จึงพูดจาไม่รู้เรื่องรู้ราว จวงอี้หลินโยนความผิดให้ฤทธิ์สุรา รับผิดชอบอย่างไร้ซึ่งความละอาย จากนั้นจึงหันซ้าย หันขวา ตั้งใจจะวางป้านชา แล้วรีบเผ่นหนีไม่คาด เพิ่งจะวางเสร็จ อีกฝ่ายก็เข้ามาประชิดด้านใน เมาแล้วหรือ เขาเอ่ยถามพร้อมวางมือใหญ่ ลงบนหน้าผากของนาง มือที่เคยอบอุ่น กลับเย็นสบาย พาให้ใบหน้าที่ร้อนรุ่ม จากฤทธิ์สุรา ใช่ ต้องร้อนจากฤทธิ์สุราเป็นแน่ รู้สึกเย็นขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ผ่านให้อยากแนบแก้ม กับฝ่ามือใหญ่ ไป๋เพ่ยจวิน เห็นดวงตาปรือหวานเชื่อม ของนาง หัวใจพลันเต้นกระหน่ำ ครั้นนึกจะชักมือออก อีกฝ่ายกลับคล้ายกำลังติดใจฝ่ามือของเขา ถูหน้าผากเบาๆกับฝ่ามือ ทำให้เขาหลุดลิ้ม เผลอไล้นิ้วเรียวยาว ไปตามกรอบหน้า ก่อนจะกุมแก้มนุ่มอุ่น ร้อนของนางเอาไว้ในมือ จวงอี้หลินคิดว่าตัวเองเมามายจึงเผลอปล่อยใจไปกับรสสัมผัสแสนสบาย ขยับศีรษะถูแก้มข้างซ้ายกับมือใหญ่ ก่อนจะกระทำการอุกอาจ ด้วยการกุมมืออีกข้างของเขาวางแปะไว้บนแก้มขวา แล้วใช้ใบหน้าถูไปมาดั่งลูกแมวน้อย ต้าเกอ มือของท่านเย็นดี เจ้าชอบหรือ เขายิ้มน้อยๆ ค่อยๆประคองมือ บังคับให้อีกฝ่ายนั่งลงบนเก้าอี้ อืม ข้าชอบ บรรยากาศอุ่นๆในห้อง ช่วยให้คนเมา เริ่มผ่อนคลาย นึกอยากเลื้อยตัวเองนอนเสียตรงนี้ ดีที่อีกฝ่ายช่วยประคองไว้ ขออยู่แบบนี้อีกสักครู่ สุดท้าย คนที่หนังท้องตึง หนังตาหย่อน ก็ค่อยๆพริ้มเปลือกตา ทิ้งศีรษะลงกับโต๊ะทำงาน โดยมีมือใหญ่ช่วยรองไว้ งีบหลับไปท่ามกลางสายตาอ่อนหวานของใครอีกคน และเสียงพิณที่ดังคลอเคล้าอยู่ด้านนอก ร่างบางชะงักฝีเท้าทันทีที่ได้ยินเสียงพิณบรรเลง ปานชาในมือสั่นน้อยๆ ยามเห็นร่างสูงโปร่งในชุดสีขาวนั่งดีดพิณอาบแสงดาว นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเขาบรรเลงพิณ ทั้งๆที่ตลอดการเดินทาง คนผู้นี้พกล่วมยาหาได้เคยแบกพิณสักตัว คงเป็นองครักษ์เงาของเขากระมัง เสียงพิณแฝงไว้ด้วยกลิ่นอายแห่งความอ้างว้างโดดเดี่ยวมิได้อ่อนหวาน กระนั้นยอดพิณเช่นนางยังฟังแล้วไพเราะจับจิต นึกถึงที่เขาเคยเอ่ยปรามาสฝีมือของนางก็ให้ทอดถอนใจ ในเมื่อเขามีฝีมือสูงส่งถึงเพียงนี้มิน่าจึงกล้าออกปากติติงฝีมือของนางในยามที่ไร้สติ จิตใจไม่ได้อยู่กับพิณตอนนั้น ร่างบางหันไปวางป้านชาลงบนโต๊ะใกล้ๆ ก่อนจะกลับเข้าไปในห้อง โดยไม่รู้ตัว หญิงสาวหอบพิณออกมาคล้ายถูกมนต์สะกด นั่งลงเยื้องกับเขา แล้วค่อยๆพรมนิ้วลงบนสาย ก่อให้เกิดท่วงทำนองสอดประสาน ทุกอย่างคล้ายส่งผ่านออกมาจากเสียงเพลง ราวกับคนรู้ใจ ภายใต้แสงดาว เขากับนางต่างสื่อสารกันผ่านเสียงพิณ ปราศจากวาจา ถ้อยคำหวาน ทว่ากลางอก กลับร้อนเผา ดังต้องมนต์ซึ่งกันและกัน ฮ่องเต้ประทับเฝ้าปีกับฮองเฮา เป็นที่รู้กันโดยทั่วทั้งตำหนักเจิ้งหยาง และตำหนักคุนหนิง โดยมิต้องเอื้อนเอ่ยว่า เช้านี้สองผู้เป็นใหญ่จะเสด็จออกมาสายกว่าทุกวัน เนื่องจากทรงงดเว้นการออกว่าราชการหนึ่งวัน ให้เหล่าขุนนางได้อยู่กับครอบครัว จนล่วงเข้าสู่ยามสาย ตะวันคล้อยชายไม้ ฮองเฮาจึงมีพระสวนี ลงมาเรียกลู่เชียนสุย เข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ เจียเจีย น้ำเสียงหวาน เริ่มออดอ้อนทันทีที่ประตูปิดลง ขณะที่นางกำนัลคนสนิท หรี่ตามองอย่างจับผิด แฮ่ มานั่งก่อนสิเจ้าคะ หม่อมฉันเพิ่งจะอ้าปาก อีกคนก็รีบทำปากคว่ำจนคนหน้านิ่งถอนหายใจ มีเรื่องใดหรือ ย่อมขยับตัวลงนั่งเคียงข้างผู้เป็นใหญ่ เจียเจีย มีอิงดึงมืออีกฝ่ายเข้าไปใกล้ ลูบไล้บนฝ่ามือที่มีรอยหยาบกร้าน บางๆ ประกายตาสั่นไหว ขอบคุณท่าน ปลายเสียงพูดแกว่งไกว จนคนฟังจับสังเกตได้ จะร้องเอาสิ่งใดกัน คนแก่กว่าว่าอย่างรู้ทัน แม้น้ำเสียงจะเรียบนิ่ง แต่กลับเป็นฝ่ายพลิกฝ่ามือขึ้นกอบกุมมือเล็กนุ่มนิ่มของคนตรงหน้า อยากได้สิ่งใดก็บอก เหตุใดต้องใช้น้ำตามาข่มขู่ผู้คนด้วย เจ้าทำเช่นนี้ เห็นทีเจียเจียจะรักษาศีรษะไว้ไม่ได้ ผู้ใดจะกล้าล่วงเกินท่าน ก็พระสวามีของเจ้าอย่างไรเล่า คืนปล่อยให้ฮ่องเต้ทรงทราบว่านางทำคนงามร่ำไห้ ศีรษะคงได้หลุดจากบ่า ก็ลองดู คนที่ไม่เห็นฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เอ่ยอย่างดื้อรั้น ก่อนจะโผล่เข้าหา อ้อมอกของพี่สาว เจียเจียเหนื่อย เพื่อข้ามาหลายปีแล้ว ข้าคิดว่าถึงเวลาที่ท่าน ไม่ น้ำเสียงเฉียบขาด ขัดขึ้นก่อนที่อีกฝ่ายจะทันเอ่ยจบ ไร้ซึ่งความยำเกรงต่ออำนาจของฮองเฮา อย่าแม้แต่จะคิดว่าจะไล่ข้าให้ห่างจากกายเจ้า ไม่เมยไม่ได้จะไล่ท่าน ผู้ใดอยากจะให้เราต้องอยู่ไกลกันเล่า แต่แต่เจ้าก็ยังจะส่งข้าไปที่อื่น ตุบ มีอิง ไม่ทันเอ่ยแก้ต่าง นางกำนันคนสนิทก็ชิงทิ้งตัว คุกเข่าลงกับพื้นเบื้องหน้า แววตาแน่วแน่ไม่สั่นไหว ขอร้องเจ้า อย่าได้ไล่ข้าไปไหน หากต้องอยู่ไกลกัน ข้าย่อมไม่ไว้ใจ ผู้ใดจะดูแลเรื่องการกินอยู่ หลับนอนให้เจ้า ผู้ใดจะคอยระแวดระวังภัย เป็นหูเป็นตา ให้เจ้า ข้าคงข่มตานอนไม่หลับสักคืน ดวงตากลมโต คลอหยาดน้ำตายามก้มมองร่างของพี่สาว โชควาสนาอันใดหนอ ที่เคยทำมา จึงส่งคนที่รักนางยิ่งกว่าชีวิตของตน มาคอยดูแลรับใช้อยู่ข้างกาย นางค่อยๆย่อตัวลง นั่งเสมอพี่สาวที่แม้ไม่ได้คลานตามกันมา แต่ก็รักยิ่งกว่าใคร ผูกพันยิ่งกว่าพี่น้องร่วมบิดามารดา สองแขนสลาเอื้อมไปโอบรอบตัวพี่สาว แล้วซบหน้าลงบนไหล่แข็งเกร็ง ข้ารู้ ข้ารู้ว่าท่านดีต่อข้า รู้ว่าท่านรักข้า หยดน้ำตารินรดหัวไหล่ของอีกฝ่ายอย่างสุดจะกลั้น เพราะเป็นเช่นนั้น ข้าจึงไม่อยากให้ท่านต้องโดดเดี่ยว อยู่ในนี้ ข้าอยากให้เจียเจีย ได้ผ่านพบกับอิสระ ใช้ชีวิตอย่างสุขเสรี ท่านทำเพื่อพวกเรามามากแล้ว หลายปีที่ต้องจมอยู่ในวังหลังของแคว้นศัตรู และอีกกี่ปีที่ต้องถูกขังอยู่ในวังนี้ คิดแล้วข้าทนไม่ได้ แต่ข้าอยู่ได้ ขอแค่อยู่ข้างกายเจ้า ไม่นับว่าเป็นการฝืนทน สักนิดเดียว ลู่เชียนสุยดึงร่างเล็ก ออกจากไหล่ของตน ใช้ผ้าเช็ดหน้า ค่อยๆซับน้ำตาให้น้องสาว หากเจียเจียอยากทำเพื่อข้าจริงๆ ท่านก็ยิ่งต้องจากไป เพราะไม่มีใครที่ข้าไว้ใจ ให้ทำเรื่องนี้นอกจากท่าน ไม่มีผู้ใดรู้ว่าฮองเฮามีรับสั่งใดกับนางกำนัลคนสนิท ทว่ายังไม่ทันพ้นวันก็มีข่าวลือว่าหัวหน้านางกำนัลตำหนักคุณหนิงทำความผิดร้ายแรงจึงมีรับสั่งให้ปลดออกจากหน้าที่รับผิดชอบออกจากวังก่อนกำหนดทั้งๆที่ทุกคนต่างมั่นใจว่า นางกำนัลลู่เชียนสุยคงอยู่รับใช้ฮองเฮาต่อหลังจากถึงวัยเกษียณทว่านี่ยังไม่ทันถึงเวลาที่ทำความผิดจนถูกปลดวังหลังที่เงียบสงบมานานหลังจากที่ไม่มีเหล่าพระสนม ที่ต้องแย่งชิงความโปรดปรานแต่ละวันผ่านไปอย่างสงบยิ่งจนคนด้านในรู้สึกเบื่อหน่ายเมื่อมีข่าวลือเพียงเล็กน้อย ก็นำมาเล่าต่อๆกันจนกลายเป็นเจิงจือฆ่าคนลุกลามจากวังหลังมาถึงวังหน้าองครักษ์ต่างรู้กันทั่วกวงซิ่งหลิง แม้มั่นใจว่าข่าวนี้ไม่พ้นสามคนกลายเป็นเสือแต่จะมากน้อยในใจย่อมห่วงนางในดวงใจอยู่เป็นอันมากถึงขนาดตั้งใจจะใช้อำนาจองครักษ์ขั้นหนึ่งทำการแลกเปลี่ยนเวรยามในคืนนี้เพื่อลอบเข้าไปพบนางสักครั้งไม่คาดผู้นั่งบัลลังก์มังกรจะรู้ใจมีรับสั่งให้เขาเข้าเวรในคืนนี้เป็นกรณีพิเศษชายหนุ่มจึงค่อนข้างกระวนกระวายทั้งวันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนครั้นถึงเวลาที่ฮ่องเต้จะเสด็จตำหนักคุณหนิงก็เร่งรีบมารอท่าทว่ายังไม่ทันขยับเคลื่อนขบวนหมากงกงก็ถือราชโองการเดินเข้ามาหาเขาเสียก่อนหมายเหตุค่ะตามธรรมเนียมจีนโบราณเมื่อนางกำนัลอายุครบยี่สิบห้าปีก็สามารถออกจากวังไปแต่งงานได้ ส่วนสำเนียงเจิงจือฆ่าคนหมายถึงข่าวลือที่ไม่แน่ชัดแต่ถ้าคนพูดกันมากก็สามารถสั่นคลอนความเชื่อของผู้คนได้ค่ะ ร่างสูงในชุดองครักษ์ขั้นหนึ่งยืนรอนิ่งสงบอยู่ท่ามกลางเกล็ดหิมะโปรยปรายจวบจนเวลาล่วงเข้าสู่ยามให้จึงปรากฏร่างสูงโปร่งในชุดนางกำนัลขั้นหนึ่งใต้ร่มสีแดงท่ามกลางหิมะขาวกวงซิ่งหลิงขยับก้าวเข้าไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัวเมื่อแลเห็นดวงตาเศร้าโศกของนางในดวงใจ ก็พลันปวดแปลบ ดังถูกปลายมีดจ้วงแทงโลหิตไหลโซม หากเจ้าเขาเอ่ยได้เพียงเท่านี้ในใจก็ขมพร่าถ้อยคำล้วนติดอยู่ในภายในลำคอ ตั้งแต่กลายเป็นเด็กกำพร้าต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาเพื่อก้าวเข้ามาเป็นองครักษ์ข้างพระวรกายเขามั่นใจว่ากระทำทุกเรื่องราวได้อย่างสุขุมเยือกเย็นและสง่าผ่าเผยมิเคยมีครั้งใดที่รู้สึกหวั่นใจเช่นยามนี้ยามที่ต้องเอ่ยปากกับนางนางกำนัลผู้ซึ่งกำลังตกเป็นข่าวลือสะพัดในวังหลังชะงักงันไปครู่หนึ่งด้วยไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นเวรยามของเขาหาไม่แล้วนางคงไม่ออกมาตรวจตราความเรียบร้อยทว่ายามปลอมตัวเป็นไส้ศึกในแคว้นศัตรูนางยังไม่เคยนึกหวั่นเหตุใดในใจกลับประหวั่นพรั่นพรึงกับการพบหน้าเขาลู่เชียนสุยเม้มริมฝีปากขอบตาพลันร้อนผ่าวยามขยับฝีเท้าก้าวเข้าไปใกล้เขา หยดน้ำใสที่คลอหน่วยตากลมโตสะท้อนแสงแวววาวภายใต้แสงจันทร์เปรียบดังน้ำกรดที่รินรดหัวใจแกร่งองครักษ์หนุ่มผู้เคยทะนงตนเองว่าแข็งแรงกล้าหาญกลับพ่ายแพ้ให้แก่น้ำตาอิสตรีที่ตนมีใจให้หมายเหตุค่ะสำนวนสามคนกลายเป็นเสือหมายถึง ข่าวลือหรือคำเท็จค่ะ เขาขยับเข้าไปใกล้นางหยาดน้ำตาจากดวงหน้างามช่วยขับถ้อยคำที่ติดอยู่ที่ริมฝีปาก หากเจ้าไม่เต็มใจข้าจะทูลคัดค้านกับฝ่าบาทในที่สุดเขาก็เอ่ยประโยคที่เหมือนกับเฉือนหัวใจตนทิ้งออกมาได้ความเงียบแผ่เข้ามาปกคลุมพวกเขาอีกครั้งกวงซิ่งหลิงรอคอยให้นางเอ่ยปากปฏิเสธอย่างอดทนคนทั้งสองทำเพียงยืนประสานสายตาจวบจนเวลาค่อยๆเคลื่อนคล้อยหิมะที่ตกทับถม ไหล่กว้างของเขาหนาขึ้นชั้นล่างเริ่มละลายซึมลงบนเนื้อผ้าจนเปียกชุ่มลู่เชียนสุยหลุบตามองไหล่หนาที่นางเคยใช้พักพิงยามได้รับบาดเจ็บครานั้นหัวใจพลันกระตุกวูบครู่หนึ่งความรู้สึกเจ็บปวดจึงค่อยๆแผ่ซ่านลามไปทั่วผิวกายสตรีที่ไม่เคยหวาดหวั่นความตายกลับรู้สึกละล้าละลังขึ้นมาเป็นครั้งแรกนางหลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึกยามเปิดเปลือกตาอีกครั้งหยาดน้ำที่ขังในดวงตาพลันมลายหายไป คล้ายไม่เคยมีอยู่ร่างบางใต้ร่มสีแดงค่อยๆก้าวย่างตรงไปหยุดลงตรงหน้าเขา ข้าเต็มใจ เพียงสามคำที่นางทิ้งไว้พร้อมร่มคันใหญ่ ทำให้จิตใจที่มั่นคงขององครักษ์หนุ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง ค่ำคืนท่ามกลางเกล็ดหิมะโปรยปราย องครักษ์ผู้สุขุมเยือกเย็นที่สุดในวังหลวง ยืนถือร่มสีแดง เฝ้าอยู่ตรงประตูตำหนักคุณหนิง ใบหน้าคมมีรอยยิ้มเซ่อๆแปะอยู่เป็นที่เลื่องลือไปอีกนาน จบตอนที่ห้าสิบสองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ